สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญปั๊มนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นสช.เป็นเหรียญปั๊มรูประฆัง รุ่นสช.สช.คือด้านหลัง บรรทัดล่างสุดจะมีอักษรย่อสอเสือชอช้าง เหรียญนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าอย่างเดียว ปั๊มปี 13 หลวงพ่อพรหมวัดช่องแครูประฆัง กรณีเราเห็นตัวตัดเนี่ย เราดูด้านขวาเห็นไหมครับ หน้าด้านขวาประมาณ 9 3 นาฬิกา มันจะเหมือนขอบเฟือง นะเหมือนขอบเฟือง ถ้าเห็นตัดตรงนี้จบได้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นตัดจริงๆ พระเลี่ยมอยู่ บล็อกหน้าเนี่ยพยายามดูเสี้ยนพื้นเยอะๆ เสี้ยนพื้น เสี้ยนพื้นข้างหูขวาหลวงพ่อเห็นไหมครับเนี่ยเสี้ยนพื้น เห็นไหมเห็นเสี้ยนพื้นไหม พลิกเล่นแสงสักนิดหนึ่งเราก็จะเห็นเนี่ยเห็นเยอะเสี้ยนพื้นจะเยอะเห็นไหมครับ ติดเยอะเหรียญสวยๆยิ่งชัดนะ ใบหน้าอย่าเพี้ยนใบหน้านี่ห้ามเพี้ยนเลยเห็นไหมครับเห็นเส้นพื้นไหม เส้นพื้น ทางด้านนี้ทางด้านนี้เส้นพื้นความคม ที่สำคัญ บล็อกนิยมชอหางสั้นหางยาวให้ดูที่อักษรชอช้าง ถ้าเป็นชอหางยาวเนี่ยหางจะชนตัวนะด้านบน นี่ชอหางสั้นเห็นไหมครับหางก็จะสั้นตาม นะ ส่วนเนื้ออัปปาก้าเนี่ยแนะนำว่าเวลาเราส่องเหรียญเนี่ยเพื่อนๆต้องส่องให้เจอพวกของสาอัปปาก้า สาอัปปาก้าคือเนี่ย สนิมของอัปปาก้าจะมีเป็นจุดเหมือนสีเลือดนกอะแดงๆจุดแดงๆ นะครับ จุดแดงๆติดอยู่ตามขอบลายเส้นต่างๆจุดแดงๆนี่คือสาอัปปาก้านะเหรียญไหนไม่มีเนี่ยต้องวางนะ ให้ดูเพียงเท่านี้เราจะได้เหรียญแท้ เหรียญสช.หลวงพ่อผม พุทธคุณแคล้วคลาดคงกระพันนะราคาหลักหมื่นต้น โอเคครับ